สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมก็จะมานำเสนอฮอร์โมนที่ควบคุมการสร้างและการหลั่งฮอร์โมนอื่น ซึ่งแบ่งออกได้เป็น สอง ประเภท ก็คือฮอร์โมนจาก Hypothalamus ได้แก่ จี เอ็น อาร์ เอช ที อาร์ เอช ซี อาร์ เอช จี เอช อาร์ เอช จี เอช ไอ เอช พี ไอ เอช เอ ดี เอช และ Oxytocin ส่วนฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า หนึ่ง จี เอ็น ที่แบ่งออกเป็น จี เอ็น ของ เอฟ เอส เอช และ จี เอ็น ของ แอล เอช สอง ที เอส เอช และ เอ ซี ที เอช ครับ เริ่มจากฮอร์โมนจาก Hypothalamus หนึ่ง Gonadotropin Releasing Hormone หรือ GnRH หลั่งจาก Arcuate Nucleus หน้าที่ควบคุมต่อมใต้สมองส่วนหน้าในการหลั่ง Gonadotrophin หรือ จี เอ็น ได้แก่ฮอร์โมน แอล เอช และ เอฟ เอส เอช เพื่อควบคุมการทำงาน การสร้าง การหลั่งฮอร์โมนของอวัยวะในระบบสืบพันธุ์ คือรังไข่หรืออัณฑะ สอง Thyroid Releasing Hormone หรือ TRH มีหน้าที่กระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าให้สร้างและหลั่ง Thyroid Stimulating Hormone หรือ ที เอส เอช ซึ่ง ที เอส เอช นั้นควบคุมการทำงานของต่อมไทรอยด์ในการสร้างไทรอยด์ฮอร์โมน ต่อไป Corticotropin Releasing Hormone หรือ CRH หน้าที่กระตุ้นการสร้างและหลั่งฮอร์โมน Adrenocorticotropic Hormone หรือ เอ ซี ที เอช หรือเรียกอย่างว่า Adrenocorticotropin หรือ Corticotropin จากต่อมใต้สมองส่วนหน้า ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการหลั่งฮอร์โมนของต่อมหมวกไต
จี เอช อาร์ เอช หรือ Growth Hormone Releasing Hormone ทำหน้าที่ในการกระตุ้นการสร้างและการหลั่ง Growth Hormone หรือฮอร์โมนเพื่อการเจริญเติบโตจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าค่ะ จี เอช ไอ เอช หรือ Growth Hormone Inhibiting Hormone ทำหน้าที่ยับยั้งการสร้างและการหลั่ง Growth Hormone โดยส่วนน้อยกว่าจะต้านการหลั่ง ที เอส เอช จากต่อมใต้สมองส่วนหน้า พี ไอ เอช หรือ Prolactin Inhibiting Hormone หรือเรียกอีกอย่างว่าโดพามีน ทำหน้าที่ในการยับยั้งการสร้างและการหลั่งโพรแลคตินจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าค่ะ
ฮอร์โมน Antidiuretic นะผมหรือ เอ ดี เอช หรืออีกชื่อหนึ่งคือวาโซเพรสซินนะผม อวัยวะเป้าหมายคือไต ฮอร์โมนนี้มีหน้าที่ควบคุมการดูดกลับของน้ำเพื่อรักษาสมดุลยภาพของน้ำในร่างกายของมนุษย์นะครับ Oxytocin อวัยวะเป้าหมายคือมดลูกและเซลล์เต้านมนะผม เป็นฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ควบคุมการบีบตัวของกล้ามเนื้อที่มดลูกและกระตุ้นการหลั่งน้ำนมนะฮะ
ฮอร์โมนที่หลั่งจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า คือ Gonadotropic Hormone ซึ่งได้แก่ เอฟ เอส เอช ย่อมาจาก Follicle Stimulating Hormone ในเพศชาย อวัยวะเป้าหมายคือหลอดสร้างอสุจิ และอัณฑะ ทำหน้าที่ในการกระตุ้นการสร้างเซลล์อสุจิและการเจริญของอัณฑะค่ะ และในเพศหญิง อวัยวะเป้าหมายคือรังไข่ กระตุ้นการเจริญของเซลล์ฟอลลิเคิลหรือเซลล์ไข่ กระตุ้นการสร้างและหลั่งฮอร์โมนเอสโตรเจนจากรังไข่ค่ะ และ สอง คือฮอร์โมน แอล เอช ย่อมาจาก Luteinizing Hormone ในเพศชาย อวัยวะเป้าหมายคือ Leydig cell ในอัณฑะ กระตุ้นการสร้างและหลั่งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน หรือฮอร์โมนเพศชาย ในเพศหญิง อวัยวะเป้าหมายคือรังไข่ กระตุ้นการตกไข่ในรอบเดือน หรือ ovulation กระตุ้นการสร้างของคอร์ปัสลูเทียม และกระตุ้นการสร้างและหลั่งฮอร์โมนเอสโตรเจน และฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในเพศหญิงค่ะ
ต่อไปนะครับ Thyroid stimulating hormone หรือก็คือ ที เอส เอช นะครับ จะมีอวัยวะเป้าหมายเป็นต่อมไทรอยด์นะครับ มีหน้าที่ก็คือกระตุ้นต่อมไทรอยด์ให้สร้างแล้วก็หลั่งฮอร์โมนตามปกตินะครับ ก็ตัวสุดท้ายนะครับ Adrenocorticotrophic hormone หรือก็คือ เอ ซี ที เอช นะครับ จะมีอวัยวะเป้าหมายเป็นต่อมหมวกไตส่วนนอก หน้าที่ก็คือกระตุ้นต่อมหมวกไตส่วนนอกให้สร้างแล้วก็หลั่งฮอร์โมนตามปกตินะครับครับ ในส่วนของหลักการจำนะครับ ก็ที่ผมคิดไว้ก็คือ ฮอร์โมน ที อาร์ เอช นะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์กับ ที เอส เอช โดยที่ ที อาร์ เอช ที่เกิดจาก Hypothalamus นะครับ แล้วก็ ที เอส เอช ที่เกิดจากส่วนของสมองส่วนหน้าเนี่ย ก็จะมาจำก็คือ ที เอส เอช มาจาก ที อาร์ เอช ใช่ครับ แค่นี้ก็คือจะได้ว่าด้านหน้าเนี่ยก็คือ ที เอส เอช นะครับ ก็ ที เอส เอช อยู่ด้านหน้าใช่ไหม ก็เหมือนกับว่าเป็นสมองส่วนหน้าอยู่ด้านหน้าเนาะ แล้วก็ ที อาร์ เอช ก็อยู่ใต้นะครับ ก็ใต้ก็คือ ไฮโป ไฮโปทาลามัส ขอบคุณครับ